สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นิ้งก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้ออกมา ให้ทุกคนนะคะ นิ้งจะเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่นิ้งตกผลึกเนาะจากการที่ ได้มีเวลานะคะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะทราบดีว่าการที่คนเราเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะมีโซนโซนหนึ่งนะที่เรียกว่า comfort zone นะคะ comfort zone มันเป็นเหมือนโซนที่เราสบาย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอใจที่จะอยู่ในโซนโซนนั้นแล้ว มันเป็นโซนที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย มันเป็น safe zone แล้วมันเป็นโซนที่เรารู้สึกว่า มันสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงนะคะ แต่ การที่อยู่ใน comfort zone เนี่ยมันมีผลเสียต่อสังคม ต่อเศรษฐกิจแล้วก็โลกก็คือว่าการที่ใครคนหนึ่งเนี่ยอยู่ใน comfort zone แล้วเขาไม่สามารถที่จะ พาตัวเองเนี่ยออกมาจากโซนสบายที่เขาเคยอยู่นะคะ มันจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่พัฒนาไปเท่าที่ควร เนื่องจากว่า เราก็รู้กันอยู่เนาะว่าประเทศไทยเนี่ยจะรวยขึ้น จะเติบโตมากขึ้น ทุกคนต้องออกมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งที่คนไทยประสบก็คือว่าเมื่อคนเนี่ย พอใจหรือว่าอยากจะอยู่ใน comfort zone เนี่ยก็ทำให้ ประเทศโดยรวมเนี่ยไม่เติบโต ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ เป็นผู้นำหรือว่าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่สร้าง มูลค่าให้กับเศรษฐกิจ อยากจะเป็นคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศนี้ ให้คุ้มค่าที่คุณได้มีโอกาสเกิดมาใช้ชีวิตบนประเทศไทยหรือว่าบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้คุณเนี่ยออกมาจาก comfort zone และลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันมีความสร้างสรรค์ แน่นอนการออกมาจาก comfort zone ก็อย่างที่พูดไปว่ามันเป็นโซนที่สบาย แต่ในขณะเดียวกัน fear zone หรือว่า learning zone มันเป็นโซนที่เราไม่อยากออกมา เพราะเรารู้สึกว่าเราอึดอัดที่จะทะลุเปลือกของเราออกมาจาก fear zone นั้น มันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ รู้สึกกลัว รู้สึกกังวล ประหม่า แล้วรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัย หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลย ที่จะออกมาจากโซนที่เราทำแล้วเรามีความสุขอยู่แล้ว แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ของตัวเองที่จะ รักความสะดวกความสบาย แล้วก็อยู่แต่ในโซนของตัวเอง แต่พยายามที่จะแสวงหาการเติบโตเพื่อให้มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย อันนี้จะดีกว่า เพราะว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ย คุณไม่อาจจะไม่รู้ตัวเองว่ามูลค่าในชีวิตของคุณเนี่ยมากมายมหาศาล ที่คุณสามารถออกมาทำประโยชน์หรือว่าสร้างประโยชน์ได้มากกว่าที่คุณเป็นอยู่ เพียงแต่ว่าคุณติดล็อกอยู่กับ comfort zone ที่คุณเคยอยู่ นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่ นิ้งอยากจะ มาให้เพื่อนๆ มาจุดประกายให้เพื่อนๆเนี่ยกล้าที่จะทำอะไรในสิ่งตัวเองกลัว กล้าที่จะออกมา ทำอะไรในในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการที่เราจะออกมาทำอะไรในสิ่งที่ เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวหรือต้องจัดการก็คือ เราก็จะต้อง มีความเตรียมพร้อมในหลายๆด้านของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ประเมินความรู้ความสามารถของเราในปัจจุบัน หรือว่าประเมินสถานะการเงิน ประเมินปัจจัยแวดล้อม ประเมินหลายๆอย่าง ประเมินทรัพยากร ประเมินโอกาส ประเมินความรู้หรือว่าที่เรียกว่า wealth network มีโอกาสอะไรเข้ามาให้เราลองทำ แล้วมันมีความเป็นไปได้ยังไงบ้าง ที่จะพาเราออกจาก comfort zone หรือโซนที่เรารักความสะดวกสบายที่จะอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ยมีกลไกอย่างหนึ่งที่ฉลาดมาก มนุษย์ไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองอดตาย มนุษย์ จะสามารถหาวิธีเอาตัวรอดได้เสมอไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ให้คิดอย่างนี้นะคะว่าถึงแม้ว่า เราจะ กลัว ที่จะออกมาจาก comfort zone อย่างน้อยสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตก็คือเรายังมีครอบครัวที่จะ support เราไม่ว่า เราจะสำเร็จหรือว่าเราจะล้มเหลว แต่คนที่จะยืนเคียงข้างเราแล้วก็พร้อมให้กำลังใจเราในการลุกขึ้นสู้ก็คือครอบครัวของเราเอง ดังนั้นมนุษย์เนี่ยยังไงก็ไม่อดตาย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองทำในสิ่งที่ตัวเองกลัว ลองขยายโซนสบายของตัวเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่ ทุกคนเนี่ย เริ่มตระหนักว่าเริ่ม อยากออกมาจาก comfort zone และสิ่งแรกที่ต้องเตรียมพร้อมก็คือหนึ่งเตรียมข้อมูล สองสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อม ก็คือการเงิน หรือว่า สิ่งที่สามที่ต้องเตรียมพร้อมก็คือ mindset และทัศนคติที่ดี การคิดบวก การมองโลกที่เราอยากจะไปต่อ เพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมากในการที่เราจะจัดการกับ fear zone หรือว่าความกลัวอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของ ความคิดที่เป็นบวกบนพื้นฐานของ positive จริงๆ เราก็จะสามารถที่จะผ่านมันไปได้ทุกอุปสรรค ผ่านมันไปได้ทุกปัญหา ในขณะเดียวกันสิ่งที่ควรทำก็คือเราต้องจัดการกับความรู้สึกของเราเอง และสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสามารถที่จะประคับประคอง สิ่งที่เราทำเนี่ยไปได้ดีแค่ไหนก็คือการจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง การบอกกับตัวเอง การรักตัวเอง การขอบคุณตัวเอง หลายๆคนเนี่ยนิ้งเชื่อว่าไม่เคยแม้กระทั่งขอบคุณตัวเอง เวลามีคนข้างนอกนะคะมาบอกว่า เธอไม่หล่อ เธอไม่สวย หลายๆคนเนี่ย ก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ถูกคำพูดเหล่านั้นเนี่ยทำลาย หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่า ตัวเองอ่ะ ขี้เหร่ แล้วบอกกับตัวเองว่าขี้เหร่ แต่ให้เปลี่ยนใหม่เป็นการบอกกับตัวเองว่าขอให้ขอโทษก่อนในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดกับตัวเอง ขอโทษที่ฉันเคยพูดว่า เธอขี้เหร่ เธอไม่สวย ความจริงแล้วเธอสวยในแบบของตัวเธอเอง ให้เปลี่ยนสิ่งที่เราเคย พูดกับตัวเองในทางที่ไม่ดี เพราะว่าคำพูดของเรามันเหมือนเป็นคำสาปที่บอกกับตัวเอง เธอทำไม่ได้หรอก ถ้าเราพูดกับตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เรายังดีไม่พอ เราก็จะดีไม่พอ แต่ถ้าเราพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้อยู่แล้ว ฉันรักการเรียนรู้ ฉันจะลองทำมัน ฉันเป็นนักลงมือทำ คิดให้น้อย สนุกให้เยอะ ทำให้มาก ลงมือทำเลย ทุกอย่างในชีวิต ก็คือฉันจะได้โชคดีที่ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ หนึ่งร้อยเท่า หนึ่งพัน เท่า ฉันขอบคุณความกล้าในตัวเอง ฉันขอบคุณความมหัศจรรย์ ของสมองของฉัน ที่จะสร้างชีวิตของฉันให้ประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันกลายเป็นคนมีพลังใจ ขอบคุณในทุกความสำเร็จ ที่ตัวฉันเองเป็นผู้เลือก ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกอนูเซลล์ที่ฉันมีในร่างกายอยู่แล้วตั้งแต่กำเนิด ฉันพร้อม ที่จะเป็นผู้ให้คนอื่น ฉันจะให้คนอื่น โดยไม่มีข้อแม้ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความรู้สึก จิตของผู้ให้เนี่ย มันคือจิตของเศรษฐี มันคือจิตของคนที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างเราจะขายของอะไรก็แล้วแต่ ให้เราสังเกตที่จิตของเราว่า เราอยากให้หรือเราอยากได้เงิน การให้ของเรามันจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ การให้ของเรายิ่งช่วยเหลือคน ยิ่งให้คน ยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือ เจตนาของเราก็คือเราต้องการที่จะช่วยคนให้ประสบความสำเร็จ อย่างคอร์สฟรีคอร์สนี้ มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งตอนแรกนิ้งตั้งราคาขายที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็มีคนสนใจมาถามหลายคน แต่จำนวนมันก็ยังไม่มากพอ ตามเจตนาที่นิ้งตั้งใจไว้นิ้งอยากจะช่วยเหลือคน ก็เลยเกิดเป็นไอเดียใหม่ๆว่าถ้าเราอยากจะช่วยคนจริงๆอ่ะ เราทำฟรี แล้วก็ให้คนเนี่ยมาศึกษาก่อนฟรีๆ ไม่ต้องเก็บตังค์เขา ให้จักรวาลติดหนี้เรา มันอยู่ที่การให้ของเรา ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้แล้วอ่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราอยากจะมาเพื่อช่วยคนจริงๆ อยากจะมาสร้างความตระหนัก สร้างแรงบันดาลใจให้คนเนี่ยกลับมาจัดการเงินของตัวเองจริงๆ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าคนที่จะไปต่อได้ในทุกๆวิกฤตเนี่ย เขาต้องมีความรู้และวินัยทางการเงินที่เพียงดีเพียงพอ เพราะว่าวินัยทางการเงินมันเป็นรากฐานของหลายๆอย่างที่จะไปต่อในชีวิต มันมีคีย์อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็แพงมากๆ ที่มีมูลค่ามากที่นิ้งจะพูดออกไป เป็นคีย์ที่หลายคนอาจจะบอกว่ารู้แล้ว แต่คำว่ารู้แล้วเป็นคำที่อันตรายที่สุดในชีวิตของคนคนเรา เพราะว่าถ้าพูดคำนี้ออกมาปุ๊บ สมองของเราจะปิดกั้นการเรียนรู้ทุกอย่าง เวลาที่เรารู้อะไรก็แล้วแต่ ให้เราขอบคุณ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเคยรู้แล้ว หรือเรารู้มากกว่า ให้เราพูดว่าขอบคุณที่แบ่งปัน ขอบคุณที่แบ่งปันนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มีเจตนาที่ดีที่อยากจะออกมาให้คนอื่นนะ แม้ว่าตัวคุณจะรู้ดีมากกว่าคนที่ออกมาให้ แต่ให้มองที่เจตนาว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยากออกมาให้ หรือว่าต้องการอะไร มันมีคำคำหนึ่งที่อยากจะพูดว่าคีย์ที่แพงที่สุดก็คือว่าคนมีวินัยทำอะไรก็สำเร็จ ถ้าวันนี้เราอยากสำเร็จในเรื่องการเงิน สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือวินัยทางการเงิน วินัยไม่เกี่ยวกับจำนวน แต่เกี่ยวกับความสม่ำเสมอ เราอาจจะออมเงินวันละบาทก็ได้ สองบาทก็ได้ ทำให้มันเป็นนิสัย และการที่จะเป็นนิสัยได้ มันมีสูตรของมัน คือเริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือเป็นปีเป็นเดือนสะสมไป และก็มีความคิดในทางที่ถูกต้อง ในทางที่จะให้พลังเกี่ยวกับการหาเงิน การลงทุน การจัดการเงิน นี่คือนิสัยพื้นฐานที่จะต่อยอดให้เป็นคนที่มั่งคั่งในอนาคต และที่สำคัญอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆที่นิ้งตกผลึกและนิ้งก็เอามาให้ทุกคน ก็หวังว่าคนที่ได้เข้ามาฟังเนี่ย จะตระหนัก และกลับมาย้อนดูตัวเองว่าวันนี้เราใส่ใจตัวเองมากแค่ไหน เรารักตัวเองมากแค่ไหน หรือว่าเราเอาชีวิตตัวเองทั้งหมดเนี่ยไปฝากไว้ที่คนอื่น เอาไปฝากไว้ที่ธนาคาร โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยว่าจริงๆแล้วคือสถานะเราเป็นยังไง หรือว่าเราเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับคำพูดของคนอื่น เราไม่สวยนะ เราไม่ดีนะ เราไม่โดดเด่น แล้วทำไมเราต้องยอมให้คนอื่นเนี่ยมาทำร้ายเราด้วยคำพูด หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูด ทำไมเราไม่รักตัวเองด้วยการพูดดีๆกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง พูดคำที่จะทำให้ตัวเองมีพลังในชีวิต พูดคำที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดการลงมือทำ พูดคำที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเอง ยิ่งฉันช่วยเหลือคน ฉันยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันรักการให้ ฉันรักการแบ่งปัน สมองของฉันเป็นสมองเงินล้าน คิดอะไรทำอะไรก็สำเร็จ โอกาสในชีวิตของฉันเข้ามาหาฉันเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็เป็นคำพูดง่ายๆ เป็นคำพูดที่ดี การบ้านสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่เข้ามาฟัง หากระดาษมาแล้วก็ลิสต์ สิบเจ็ด คำพูดดีๆ ที่คุณพูดกับตัวเองตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อทำให้ตัวเองมีพลังในการที่จะออกจาก comfort zone และที่สำคัญอย่าลืม เราให้คนอื่นตลอด เราช่วยเหลือคนอื่นตลอด แต่เราไม่เคยพูดดีๆกับตัวเอง ไม่เคยที่จะช่วยเหลือตัวเอง ไม่เคยที่จะจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อน ทำไมเราไม่รักตัวเอง สิ่งแรกเลย ที่แสดงออกว่าเรารักตัวเองคือ เราต้องพูดดีๆกับตัวเอง เพราะคำพูดของเรา มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกอย่าง มันจะกำหนดโลกและอนาคตทางการเงิน และอนาคตทางความมั่งคั่งของเราทุกอย่างในชีวิต ก็สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็กำหนดคำพูดดีๆ กำหนดอนาคตตัวเองด้วยคำพูดของตัวเอง ขอให้ทุกคนมีวาจาประกาศสิทธิ์ พูดอะไรก็สำเร็จ พูดอะไรก็เป็นจริง ขอบคุณค่ะ